สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ มาดูกันต่อว่า และทางการแพทย์เขามีวิธีวินิจฉัยมะเร็งเต้านมอย่างไร และมีการรักษาแบบไหนบ้าง การวินิจฉัยมะเร็งเต้านม แพทย์จะเช็คประวัติความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านมต่างๆ ตามที่เคยได้กล่าวไปแล้วในตอนที่หนึ่ง และสอบถามอาการของผู้ที่เข้ามารับบริการการตรวจเต้านมว่าพบสิ่งผิดปกติใดๆบ้าง เช่น พบก้อน หรือมีการเปลี่ยนแปลงของเต้านมไปอย่างไร โดยหลังจากนั้นก็จะส่งตรวจวินิจฉัยภาพทางรังสีโดยแมมโมแกรม และภาพอัลตราซาวด์ต่อไป ถ้าจากการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดดังกล่าวข้างต้น หากพบลักษณะที่สงสัยว่าเป็นมะเร็งเต้านม แพทย์จะทำการส่งตรวจชิ้นเนื้อ เพื่อการวินิจฉัยยืนยันว่าเป็นมะเร็งเต้านมหรือไม่ เป็นมะเร็งเต้านมชนิดใด เพราะมะเร็งเต้านมมีหลายชนิด ซึ่งวิธีการรักษาแต่ละชนิดอาจมีความแตกต่างกัน วิธีการรักษามะเร็งเต้านม การพิจารณาว่าต้องใช้วิธีใดบ้างในการรักษามะเร็งเต้านม ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของมะเร็งเต้านม และระยะของโรค ความพร้อมของเครื่องมือในการรักษา และความเหมาะสมในผู้ป่วยแต่ละราย โดยวิธีการรักษาก็มีหลักๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การผ่าตัด สอง การฉายแสง สาม การให้ยาเคมีบำบัด ยารักษามะเร็งแบบมุ่งเป้า สี่ การใช้ยาต้านฮอร์โมน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์พรชัยโอเจริญรัตน์และคณะก็ได้รวบรวมข้อมูลผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช พบว่าถ้าเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่หนึ่งจะมีโอกาสรอดชีวิตที่ สิบ ปีถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชียวนะคะ สำหรับมะเร็งเต้านมระยะที่สี่ ซึ่งเป็นระยะแพร่กระจาย การรักษามักเป็นไปเพื่อประคับประคองอาการ อัตราการรอดชีวิตจึงมีน้อยค่ะ ดังนั้นขอย้ำว่าการค้นพบเร็ว รู้เร็ว ก็สามารถเข้าสู่กระบวนการรักษาได้เร็ว และมีโอกาสรอดชีวิตได้มากกว่าเยอะเลยล่ะค่ะ